ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือเหมือนกันอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีหนุ่มสองคนต้องใช้คำนี้ซิ่งจนได้เรื่องค่ะทางลงเขาอยู่บริเวณหน้าวัดพระธาตุเป็นทางลงดอยนะคะแต่ขับรถจักรยานยนต์มาแล้วใช้ความเร็วสูงมากคือซิ่งลงดอยสุดท้ายพอถึงทางโค้งแหกโค้งสิคะเรียบร้อยเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ชายสองคนสังเกตเห็นชัดว่าไม่สวมหมวกกันน็อกทั้งคู่ค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วซิ่งรถจักรยานยนต์ลงมาจากดอยทางยอดดอยสุเทพด้วยความเร็ว
ฮะ โอ้โห แล้วตรงเนี้ยคุณกูกุ๊กผมเคยไปดอยสุเทพผมเคยไปนั่งรอรถฮะตอนจะกลับเนี่ยผมนั่งรอตรงศาลาแล้วมันลาดชันจริงๆ
อืม ค่ะ แล้วมันลาดชันมาก ใช่มันลาดชันมากขับธรรมดาก็แทบจะเอาไม่อยู่อยู่แล้วนี่คือซิ่งลงมาค่ะแล้วช่วงที่เข้าโค้งบริเวณบันไดทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพ
เออ ครับ อืม อ่าใช่
รถเนี่ยพุ่งมาด้วยความเร็วแล้วเสียหลักแหกโค้งไปก็คือทั้งรถทั้งคนเนี่ยล้มแบบเทกระจัดกระจายไปหมดจนเกิดประกายไฟครูดไปกับพื้นถนนแล้วก็พุ่งไปชนราวบันไดโชคดีต้องใช้คำว่าเคราะห์ดีมากที่ไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บหนักนะคะเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุทั้งคู่ก็ค่อยๆเหมือนประคองตัวเองขึ้นมายังคงมีแรงลุกค่ะแบกร่างที่สะบักสะบอมขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็จากไป
โอ้โห ครับ ดีนะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะถ้าเป็นพวก่เป็นพวกป่าพวกเขาพวกอะไรต่างๆเรียบร้อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ใช โอ้โห ลำบากเลยอ่ะแล้วถ้าเกิดเจ็บหนักไม่มีใครเห็นไม่มีใครช่วยอีกนะคะ
นะฮะ
ตรงนี้คืออยู่ที่บริเวณหน้าวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ
ทางขึ้นรถรางฮะคุณกูกุ๊กตรงเนี้ยครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางวันของวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาคลิปนี้เนี่ยเราได้มาเพราะว่าวัดวัดโพสต์ไว้เอามาโพสต์แจ้งผ่านโซเชียลหนึ่งเป็นห่วงก่อนหายเจ็บยังหายเจ็บหายป่วยยังแล้วหายอายหรือยังถ้าหายอายแล้วเนี่ยกลับมารับผิดชอบความเสียหายกับทางวัดด้วยค่ะเพราะอะไรเพราะว่าไปพุ่งชนกับราวบันไดทางขึ้นของวัดไงจ๊ะ
ครับ อืม อ๋อ อ๋อเนี่ยฮะ ครับแล้วไม่ได้รับความเสียหายถูกไหมฮะ
อืมหายเจ็บหายป่วยหายโอดหายโอยแล้วก็กลับมารับผิดชอบค่าเสียหายด้วยนะคะ
อ๋อ ครับผมอ่ะเพราะไม่งั้นทางวัดก็สามารถแจ้งความเอาผิดได้นะครับอ่ะก็ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับผมอ่ะแต่อย่างน้อยก็ยังดีที่
อืม ค่ะ
บาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตนะฮะแต่ทรัพย์สิน
อุทาหรณ์เลยนะ
ถูกต้องครับ
ลิเวอร์พูล pre-season ก่อนเปิดฤดูกาลพบเพรสตันนอร์ทเอ็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแอตแลนติกบิลเบาสมัครไวกดดอกจัน แปดเก้าเก้า แล้วโทรออกเฉพาะลูกค้า เอ ไอ เอส เท่านั้น Mono Max Streaming ที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป